ภาษาไทยบายครูปั๊มเรื่องการอ่านจับใจความ
สวัสดีครับเด็กๆวันนี้พบกับครูปั๊มอีกเช่นเคยในวิชาภาษาไทยของนักเรียนชั้นป .3 ทุกคนนะครับเด็กๆวันนี้ครูปั๊มจะมาสอนเด็กๆเรื่องการอ่านจับใจความนะครับแต่ก่อนที่จะเริ่มเรียนกันเด็กๆเตรียมแบบเรียนปกสีเหลืองมาหรือยังเอ่ย ถ้าเตรียมมาแล้วให้เด็กๆนะครับเปิดไปหน้าที่ 43 นะครับลูกเปิดไปหน้าที่ 43 เลยนะเปิดรอเลยแต่ก่อนอื่นที่เราจะมาเรียนในหน้า 43 นะครับเรามารู้ก่อนว่าการอ่านจับใจความเนี่ยเราจะต้องทำอะไรบ้างนะครับเด็กๆยังรักษาสุขภาพกันเหมือนเดิมนะครับลูก เยี่ยมเลย การอ่านจับใจความนะครับการอ่านจับใจความวันนี้นะครับเด็กๆสิ่งที่เด็กๆเวลาอ่านจบแล้วเด็กๆควรทำอย่างไรแน่นอนว่าอ่านแสดงว่าเราต้องอ่านนะครับแต่ว่าดูซิว่าเด็กๆจะจับใจความเนื้อหาเนื้อเรื่องได้หรือเปล่า ครูปั๊มมีเคล็ดลับมาฝากนะครับเนี่ยเห็นไหมอ่านจบ ให้ตั้งคำถามกับตนเองว่าเรื่องที่อ่านมีใครทำอะไรที่ไหน เมื่อไหร่แล้วก็อย่างไร จำดีๆนะเรื่องที่เราอ่านจบปุ๊บตั้งคำถามกับตัวเองเลยว่า นะมีใคร ทำอะไร ที่ไหน เมื่อไหร่แล้วก็อย่างไร นะครับเด็กๆเพราะฉะนั้นจำให้แม่นเดี๋ยวเด็กๆเปิดหนังสือไปตามครูปั๊มหน้า 43 เลยครับ หน้า 43 ครับ เป็นการ อ่านจับใจความเรื่อง กระต่ายตื่นตูมเดี๋ยวอ่านไปพร้อมครูปั๊มเอาแถวที่ 1 เด็กๆชูนิ้วชี้ขึ้นมา แล้วชี้ไปที่บรรทัดที่ 1 นะครับ บรรทัดที่ 1 เลยอ่านพร้อมครูปั๊ม กระต่ายงุบงับ หลับใต้ต้นตาล พายุ พัดผ่าน ลูกตาลหล่นพลัน กระต่ายสะดุ้ง ลุกขึ้น หุนผัน คิดว่าฟ้าลั่น ถล่มลงทับตัวโอ้ขอโทษทีครับถล่มลงทับหัว วิ่งอ้าวบอกเพื่อน วิ่งเกลื่อนไปทั่ว ราชสีห์ยิ้มหัว เตือนคิดให้ดี ย้อนกลับมาดู เห็นไหมล่ะนี่ จริงๆนั้นมี ก็แต่ลูกตาล เป็นไงในเนื้อเรื่องนี้เป็นไงครับเด็กๆเนื้อเรื่องนี้เขาพูดถึงสัตว์ชนิดไหน สัตว์ชนิดไหนมีกระต่ายใช่ไหมกระต่ายทำอะไรอยู่ที่ไหน หลับกระต่ายหลับอยู่ใต้ต้นอะไรใต้ต้นตาลพอหลับอยู่ใต้ต้นตาลเป็นไงครับเด็กๆลูกตาลร่วงมาปุ๊บอ้าวเจ้ากระต่าย ตกใจสะดุ้งตื่นวิ่งไปบอกสัตว์ในป่าว่าเฮ้ยมีฟ้าผ่านะคุณ สรุปคือไปเจอใครเด็กๆเก่งมากปรบมือให้ตัวเองไปเจอเจ้าราชสีห์นะครับไปเจอเจ้าราชสีห์นะ เจ้าราชสีห์เนี่ยก็เตือนสติว่าไปดูดีๆนะเจ้ากระต่ายว่าฟ้าผ่าจริงหรือเปล่าแท้ที่จริงคือลูกตาลร่วงมาใส่หัวนั่นเอง นี่คือกระต่ายเรื่องกระต่ายตื่นตูมเวลาเราจับใจความครูปั๊มเพื่อไม่ให้นักเรียนงงครูปั๊มมีคำถามชวนคิด เพื่อให้นักเรียนร่วมกันจับใจความว่าที่ครูปั๊มอ่านมาเมื่อสักครู่เด็กๆจับใจความอะไรได้บ้าง คำถามชวนคิด กระต่ายหลับใต้ต้นอะไร ครูปั๊มนับ1 ถึง 3เราช่วยกันตอบ1 2 3เย้ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยเก่งมากครับลูกตอบถูกด้วยหลับใต้ต้น ไทรไม่ใช่นะหลับใต้ต้นตาลโอเค เด็กๆเคยเห็นต้นตาลไหมครับ ต้นตาลจะมีต้นสูงๆแล้วก็จะมีผลของมันนะครับจะกินได้ตอนที่ ทั้งดิบแล้วก็ตอนสุกแล้วก็เอามาแปรรูปเป็นขนมตาล เด็กๆเคยรับประทานไหมครับอันนี้ต้นตาลส่วนใหญ่นะครับเราจะเจอใน ชนบทนะครับที่มีท้องนาเขาจะขึ้นตาม หัวไร่ปลายนานะครับต้นตาลเนี่ยพอ มีลูกขนาดนี้อันนี้ที่ผลของมันนะครับเด็กๆอันนี้ยังไม่สุกเนาะอันนี้คือตาลที่ดิบๆแต่ว่าสามารถกินข้างในมันได้เขาเรียกว่าลอนตาลนะครับลอนตาลเอามาเชื่อมอร่อยมากเด็กๆแล้วก็พอสุกปุ๊บลูกตาลก็จะร่วงลงจากต้นพอร่วงลงจากต้นเสร็จปุ๊บก็จะกลายเป็นขนมตาลที่เราเห็นเพราะฉะนั้นเจ้าลูกตาลที่ร่วงมาใส่หัวเจ้ากระต่ายเนี่ยสันนิษฐานว่าต้องเป็นตาลสุกแน่ๆเพราะว่าตาลเวลาสมัยครูปั๊มเป็นเด็กๆอ่ะครูปั๊มชอบไปเก็บใต้ต้นตาลมันจะสุกแล้วกลิ่นมันหอมมากครับเด็กๆเพราะฉะนั้นเอามาทำขนมตาลก็อร่อยนะครับใครเคยกินบ้างยกมือเยี่ยมครับโอเคเป็นขนมไทยนะครับเรามาดูที่คำถามต่อมา กระต่ายสะดุ้งตื่นเพราะอะไร ช่วยครูปั๊มคิดหน่อยนะเจ้ากระต่ายเนี่ยสะดุ้งตื่นเพราะอะไร เพราะอะไรตอบ1 2 3เพราะลูกตาลหล่นมาจากต้น พอลูกตาลหล่นมาจากต้นเป็นไงลูกเจ้ากระต่ายก็โอ้โหคิดว่าฟ้าผ่าดินถล่มโอ้ล่วงมาเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่เลยนะครับเพียงแค่ลูกตาลหล่นมาเป็นไงเจ้ากระต่ายไม่มีสตินะเพราะฉะนั้นเวลาเด็กๆทำอะไรต้องมีสติเสมอนะครับลูก โอเคเยี่ยมเลยครับ โอเคคำถามชวนคิดอีกหนึ่งข้อช่วยครูปั๊มอ่านหน่อย สัตว์ตัวแรกที่กระต่ายเจอคือสัตว์อะไร สัตว์ตัวแรกที่กระต่ายเจอเจ้ากระต่ายเจอคือในเนื้อเรื่องมีอยู่ ในเนื้อเรื่องมีอยู่ชนิดเดียวที่เขากล่าวถึง ราชสีห์ยิ้มหัวก็คือ เหมือนกับ ยิ้มแบบเชิงหัวเราะอะไรเงี้ยนึกออกจะไม่หัวเราะก็ไม่หัวเราะอะไรประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าความหมายมันคืออะไรเดี๋ยวเราไปเปิดพจนานุกรมพร้อมกันเนาะ เพราะฉะนั้นเจ้ากระต่ายเจอใครเจอราชสีห์โอ้โหราชสีห์นี่คือเจ้าป่าน่ากลัวไหมโอ้น่ากลัวนะใครเคยเห็นตัวจริงบ้างยกมือโอ้โหเยี่ยมเลยครับเห็นที่ไหนสวนสัตว์เก่งมาก โอเคครับ จากเรื่องที่นักเรียนอ่าน จากเรื่องที่นักเรียนอ่านมา ตรงกับสำนวนใด ช่วยกันคิดสำนวนอะไรบ้างนะที่เป็น สำนวนเกี่ยวกับกระต่ายกระต่ายหมายจันทร์ไม่น่าใช่ละนะ ใครตอบได้ยกมือ เก่งมาก เดี๋ยวเราไปเฉลยพร้อมกันเก่งมากเลยลูก1 2 3คือ คืออะไร กระต่ายตื่นตูม เหตุการณ์ใต้ต้นตาลที่ลูกตาลร่วงมาแล้วเจ้ากระต่ายบอกว่าโอ้ยเหมือนฟ้าผ่าท้ายที่สุดเขาคนโบราณก็เปรียบเป็นกระต่ายตื่นตูมตื่นตูมไปก่อนเหตุจะเกิดเนาะที่จริงก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่ก็โอ้โห ตระหนกตกใจไปทั่วเลยนะครับ ต่อมาเด็กๆเปิดไปหน้าที่44หน้าที่14นี่คือความหมายคนที่มีอาการตกใจ ไปก่อนโดยไม่ทันคิดพิจารณาให้รอบคอบเพราะฉะนั้นเด็กๆอย่าเป็นกระต่ายตื่นตูมรู้ไหมครับ เด็กๆเปิดไปหน้าที่44พร้อมกับหาคำศัพท์ไปพร้อมครูปั๊ม คำแรกเขาให้มากี่คำนะช่วยครูปั๊มนับหน่อย1 2 3 4 5บางคนกลัวหลงเขียนเลขไว้ข้างหน้าคำก็ได้นะ มาอ่านโจทย์พร้อมครูปั๊มหน่อย พร้อมนะขอโทษทีลูก โอเคเฉลยให้เห็นซะแล้ว <laughs> โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาเริ่มอ่านคำสั่งก่อน นักเรียนเปิดพจนานุกรมแล้วเขียนความหมายสั้นๆของคำต่อไปนี้ เพราะฉะนั้นเขาให้ทำอะไรนะเปิดพจนานุกรมแล้วก็เขียนความหมายเพราะฉะนั้นคำแรกคำว่าหงุบงับให้เด็กๆเปิดไปที่ไหนนะหมวดอะไร หอ หีเยี่ยม โอเคเปิด1 2 3เริ่มแปลว่า อาการสับประงกนะก็แบบ งึกงึกอย่างเงี้ยนึกออกใช่ไหม คำที่สองคำที่สองให้เปิดไป หมวดไหน พอพานคำว่าพลัน พลัน แปลว่าทันทีใครเปิดไม่ทันจดจากคลิปวิดีโอของครูปั๊มแล้วเอาไปอ่านไปท่องจำให้ขึ้นใจนะครับเด็กๆผุนผันผุนผันนะครับ แปลว่าอะไรอันนี้ต้องไปหมวดผอพึ่งละ แปลว่าหุนหันทันทีทันใดคือหุนหันทันทีทันใดเลยไม่เหมือนกับเจ้ากระต่ายที่แบบลูกตาลร่วงเสร็จปุ๊บวิ่งเลยไม่ได้ดูอะไรเลย ต่อไปคำว่าถล่ม ถล่มถล่มแปลว่า ยุบทำให้ยุบลง ทำให้ยุบแล้วก็ทลายลง อันนี้เปิดไปหมวดถอ ถุงเยี่ยมขอบคุณครับยิ้มหัวที่ครูปั๊มบอกที่ครูปั๊มบอก ว่าเจ้าราชสีห์ยิ้มหัวเจ้ากระต่ายยิ้มหัว ต้องเปิดไปพจนานุกรมหมวดไหนนะ ยอยักษ์เก่งมากปรบมือให้ตัวเองหน่อยเยี่ยม ยิ้มแกมหัวเราะ ยิ้มแบบแกรมหัวเราะอ่ะน้องทำสิ <laughs> โอเค เห็นไหมที่ครูปั๊มทำน่ารักไหมโอเคน่ารักนะขอบเด็กๆก็น่ารักเหมือนกันเก่งมากเลยปรบมือให้ตัวเองหน่อย เด็กๆครับใครไม่ทันให้เด็กๆกลับย้อนมาดูคลิปนะครับแล้วก็เดี๋ยวครูปั๊มทำเฉลยไว้ให้นะครับอีกอันหนึ่งนะแล้วก็ เด็กๆเปิดไปหน้า 45หน้านี้หน้า 45ให้เด็กๆทำการบ้านหน้า 45 เขียนด้วยลายมือสวยๆนะครับลูกนะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาพบกันตอนเปิดเรียนครูปั๊มคิดถึงเด็กๆนะครับแล้วก็ให้เด็กๆหมั่นรักษาสุขภาพด้วยแล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกัน นะครับที่โรงเรียนเนาะออกจากบ้านสวมแมสตลอดเวลาอย่างน้อย2ชั้นล้างมือบ่อยๆเพื่อให้พวกเราปลอดภัยจากโควิดนะครับคิดถึงเด็กๆทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ครูปั๊มสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าและที่โรงเรียนนะครับเด็กๆบ๊ายบาย